iPhone 14 อาจไม่ได้ใช้ชิปเซ็ตระดับ สาม นาโนเมตร ในปีหน้า คาดปัญหาชิปเซ็ตขาดตลาด และอีกหนึ่งรายงานเผย Apple ใช้ชิ้นส่วนของ iPad บางส่วนมาผลิต iPhone สิบสาม Apple ขยายระยะเวลาในการส่งคืนเครื่องสำหรับช่วงเทศกาล AirPods รุ่นที่ สาม จะวางจำหน่ายที่ Apple Store ในวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า แหล่งข่าวเผย iPhone 14 จะยังไม่ได้ใช้ชิประดับ สาม นาโนเมตร หลังจากที่ iPhone ได้ใช้ชิปเซ็ตระดับ ห้า นาโนเมตร มาเป็นเวลาถึง สอง ปี ก็ทำให้มีการคาดการณ์ว่า Apple จะขยับไปใช้ชิประดับ สาม นาโนเมตร ในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อช่วยให้ประหยัดพลังงานและประมวลผลได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็เป็นได้ ข้อมูลดังกล่าวออกเปิดเผยมาจาก The Information ซึ่งอ้างอิงถึงแหล่งข่าววงในรายหนึ่ง ซึ่งเป็นวิศวกรรายหนึ่งที่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับกระบวนการผลิตชิปเซ็ต โดยระบุให้ทราบว่าชิปเซ็ตระดับ สาม นาโนเมตรจาก ที เอส เอ็ม ซี ที่ Apple จ้างผลิตอาจต้องพบปัญหาด้านการผลิตจนส่งผลให้โปรเจกต์ล่าช้าออกไป ซึ่งคาดว่าอาจเกิดมาจากปัญหาทางเทคนิคหรือปัญหาด้านชิปเซ็ตขาดตลาด ทำให้ iPhone ในปีหน้า หรือ iPhone 14 จะไม่ได้ใช้ชิปเซ็ตระดับ สาม นาโนเมตร แม้ว่า Apple เป็นลูกค้าระดับ วี ไอ พี ของ ที เอส เอ็ม ซี ก็ตาม ทำให้มีความเป็นไปได้ว่า iPhone 14 จะยังคงใช้ชิปเซ็ตที่ใช้เทคโนโลยีคล้ายคลึงกับ iPhone สิบสาม แต่อาจมีการปรับเปลี่ยนความเร็วในการประมวลผล รวมถึงหน่วยประมวลผลบางส่วนใหม่ อย่างไรก็ดี ข้อมูลด้านต้นยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ต้องติดตามกันต่อไปที่มา จี เอส เอ็ม Arena และอีกหนึ่งรายงานเผย Apple ใช้ชิ้นส่วนของ iPad บางส่วนมาผลิต iPhone สิบสาม เพื่อชดเชยช่วงที่ขาดแคลนชิ้นส่วน มีรายงานเผยว่า Apple ได้ทำการจัดสรรชิ้นส่วนของ iPad มาผลิต iPhone สิบสาม เพื่อชดเชยในช่วงที่ซัพพลายเออร์ขาดแคลนชิ้นส่วนผลิตเพื่อออกมาวางจำหน่ายตามความต้องการของตลาดในตอนนี้ จากรายงานได้เปิดเผยว่า Apple สั่งลดการผลิต iPad ลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำชิ้นส่วนบางส่วนที่ซัพพลายเออร์ขาดแคลนมาผลิต iPhone สิบสาม รุ่นใหม่ พร้อมกันนี้ชิ้นส่วนสำหรับ iPhone รุ่นเก่าก็ถูกนำมาผลิตใน iPhone รุ่นใหม่นี้ด้วย เพื่อให้มีจำนวนที่เพียงพอต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้น และทาง Apple ก็ยังเล็งเห็นถึงความสำคัญของ iPhone สิบสาม ที่เพิ่งจะเปิดตัวกันได้ไม่นาน อย่างไรก็ตาม ตามข้อมูลของ ไอ ดี ซี เผยว่า iPad ยังมียอดจัดส่งช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมารวมทั้งหมด สี่จุดสาม ล้านเครื่อง เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว และเมื่อปีที่แล้ว Apple ก็ได้จัดความสำคัญของ iPhone มาก่อน iPad นำชิ้นส่วนของ iPad มาผลิต iPhone สิบสอง ท่ามกลางข้อจำกัดของซัพพลายเออร์ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac Apple ขยายระยะเวลาในการส่งคืนเครื่องสำหรับช่วงเทศกาล Apple ได้ทำการขยายระยะเวลาการส่งคืนเครื่องในช่วงเทศกาลวันหยุดพิเศษ โดยนโยบายนี้มีผลบังคับใช้กับผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่ Apple จำหน่ายอาทิ iPhone iPad Mac Apple Watch Apple ที วี AirPods HomePod mini และอื่นๆ ตามปกติแล้ว นโยบายการส่งคืนสินค้าหลังการซื้อไปแล้ว จะมีระยะเวลาเพียง สิบสี่ วัน แต่ในช่วงเทศกาลวันหยุดนี้ Apple ได้ตัดสินใจเพิ่มช่วงเวลาในการส่งคืนสินค้าใหม่ โดยประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ และบางประเทศที่ซื้อระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะสามารถส่งคืนได้จนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรวมทั้งการซื้อจากร้าน Apple Store และ Apple Store ออนไลน์ แต่ในบางประเทศ เช่น อิตาลี และสเปน สินค้าที่ซื้อในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะส่งคืนได้จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถ้าซื้อหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับนโยบายการคืนสินค้าตามเดิม ก็คือภายใน สิบสี่ วันนับตั้งแต่วันที่รับสินค้า สำหรับประเทศไทยไม่ได้รับนโยบายพิเศษนี้ แต่ถ้าไม่พอใจสินค้าที่ซื้อ สามารถส่งสินค้าคืนเพื่อตรวจสอบและรับเงินคืนได้ ที่มา MacRumors AirPods รุ่นที่ สาม จะวางจำหน่ายที่ Apple Store ในวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ราคา หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หลังจากที่เปิดให้สั่งซื้อผ่าน Apple Store ออนไลน์ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุด Apple เตรียมวางจำหน่าย AirPods Pro รุ่นที่ สาม หูฟังไร้สายรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมระบบ เอ เอ็น ซี ที่หน้าร้าน Apple Store สาขาไอคอนสยาม และเซ็นทรัลเวิลด์ในวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ โดยจะมีราคา หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และจะทยอยวางจำหน่ายทางหน้าร้านตัวแทน หรือจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นกัน หูฟังไร้สายรุ่นใหม่รุ่นนี้มีการปรับดีไซน์ใหม่ โดยจะมีลักษณะคล้าย AirPods Pro ควบคุมการทำงานด้วยการบีบที่ก้าน ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์วางอยู่ รองรับระบบเสียงตามตำแหน่ง Spatial Audio ตัวหูฟังทนเหงื่อและน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ มาพร้อม อี คิว ปรับแต่งเองได้ ที่จะปรับปรุงเสียงให้เข้ากับรูปทรงภายในหูของผู้สวมใส่แบบอัตโนมัติ และไดรเวอร์แบบ dynamic ที่ออกแบบโดย Apple มีตัวขยายสัญญาณแบบเฉพาะเป็นขุมพลัง จึงถ่ายทอดเสียงดนตรีได้อย่างยอดเยี่ยมครบทุกรายละเอียด ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้น ฟังเพลงได้นานสูงสุด สามสิบ ชั่วโมง รวมการชาร์จจากเคส และชาร์จ AirPods ในเคสเพียง ห้า นาที สามารถฟังได้นานถึง หนึ่ง ชั่วโมง อีกทั้งตัวเคสรองรับ MagSafe สามารถนำไปวางบนที่ชาร์จ MagSafe ก็ชาร์จไร้สายได้เลย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ วิศวกรอัปโหลดคลิปวิธีเปลี่ยนพอร์ต Lightning บน iPhone X มาเป็น ยู เอส บี ซี จะทำได้ยากแค่ไหนมาชมกัน เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาวิศวกรเคน พิลโลเนลได้ทำการเปลี่ยนพอร์ต Lightning บน iPhone X ให้กลายเป็น ยู เอส บี ซี สำหรับใช้งานชาร์จและการถ่ายโอนข้อมูล ซึ่งยืนยันด้วยคลิปวิดีโอการใช้งานให้เห็นกันแบบชัดเจน และซึ่งล่าสุดเคน พิลโลเนลก็ได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอความยาว สิบสาม นาทีใหม่ โดยคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนวิธีเปลี่ยนพอร์ตนั่นเอง เคน พิลโลเนลได้ศึกษา สี่เก้าสี่ Connector ของ Apple และวิศวกรรมย้อนกลับเพื่อสร้าง ซี พี บี ที่มีพอร์ต ยู เอส บี ซี ตัวเมีย หลังจากออกแบบแผนผังแล้ว ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายที่จะย่อขนาดให้เล็กลง และติดตั้งลงใน iPhone ซึ่งพิลโลเนลใช้เวลาทำงานราว สองถึงสาม เดือน เริ่มตั้งแต่การออกแบบสร้างต้นแบบจนสำเร็จลุล่วง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Apple ประกาศหยุดสนับสนุน iPad รุ่นที่ สี่ ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง แล้ว ไม่รับซ่อมอีกต่อไป Apple ได้ทำการประกาศหยุดสนับสนุน iPad รุ่นที่ สี่ ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยได้ใส่อยู่ในลิสต์ของผลิตภัณฑ์รุ่นเก่า และผลิตภัณฑ์ที่ยกเลิกการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การหยุดสนับสนุนนั้นหมายความว่าผู้ใช้งานไม่สามารถนำเครื่องไปซ่อมหรือเคลมกับทาง Apple ได้อีกต่อไป รวมถึงหยุดการตอบคำถามผู้ใช้งานผ่านช่องทางของ Apple แต่สามารถใช้งานต่อไปได้ iPad รุ่นที่ สี่ เปิดตัวในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสอง พร้อมกับ iPad mini มีหน้าจอขนาด เก้าจุดเจ็ด นิ้ว พอร์ตเป็นแบบ สามสิบ พิน connector แบบคลาสสิกของ Apple มาพร้อมชิป Apple เอ หก เอ็กซ์ ที่เร็วและแรงกว่า เอ ห้า เอ็กซ์ ใน iPad รุ่นที่ สาม ที่เปิดตัวในเดือนมีนาคม สองพันสิบสอง ถึง สอง เท่า นอกจากนี้ Apple ยังจัด Mac mini รุ่นปลายปี สองพันสิบสอง เป็นผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาอีกด้วย ที่มา Mac Rumor อดีตผู้บริหาร Mac และ Windows ต่างก็เน้นย้ำว่า Apple เหนือกว่า Intel การเป็นผู้นำด้านชิปของ Apple เหนือ Intel นั้นไม่อาจปฏิเสธได้หลังการมาของ Apple Silicon ที่ทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ซึ่งจากการทดสอบต่างๆ ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถแข่งขันกับ Desktop พี ซี ที่ขับเคลื่อนโดยชิป Intel ได้ ซึ่งล่าสุดอดีตผู้บริหาร Mac และ Windows ต่างก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ช่องลุยคัตเซ่ อดีตหัวหน้าฝ่ายพัฒนา Macintosh นั้นได้มองข้ามการมาของชิปใหม่ Alder Lake ที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า เอ็ม วัน Max ไป เพราะต้องการเปรียบเทียบชิปที่ใช้งานกับแล็ปท็อปมากกว่าชิปที่ออกมาเพื่อ Desktop พี ซี ซึ่งตัวเขามองว่าไม่มีประโยชน์ที่จะเปรียบเทียบกัน และให้รอดูชิปที่ Apple จะทำออกมาให้กับ Desktop อย่าง Mac Pro จะดีกว่า และช่องลุยกาเซ่มองว่า Apple ยังเหนือกว่า Intel ในเรื่องของการผลิตชิป Apple Silicon ที่รวม ซี พี ยู และ จี พี ยู เข้าไว้ด้วยกันที่ Intel ยังทำไม่ได้ สตีเวน ซินอสกี้ อดีตประธานฝ่าย Windows ผู้พลิกโฉม Windows Vista มาเป็น Windows เจ็ด ได้ยก Apple Silicon ให้เป็นนวัตกรรมที่เหลือเชื่อ หลังจากที่เคยออกจาก Motorola ในเรื่องของ Power พี ซี และในตอนนี้ Apple ก็ได้ละทิ้ง Intel หันมาผลิตชิปเป็นของตัวเอง โดยชิป เอ็ม วัน ที่ออกมาเป็นชิปแรกนั้น สร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้งานมากมาย และยังออกแบบมาให้ใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆ นอกเหนือจากคอมพิวเตอร์อย่าง iPad ได้ดี และยังแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจาก Intel ทั้งนี้ สตีเวน ซินอสกี้ ยังกล่าวว่า เอ็ม วัน Pro และ เอ็ม วัน Max ที่มีขนาดเล็กและยังทำงานได้เร็ว รวมถึงประสานการทำงานกับซอฟต์แวร์ได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้เห็น Apple เหนือกว่า Intel ทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพเท่านั้น ที่มาใน ทู ไฟว์ Max และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ